สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ฟาร์มครับเรามาดู ผักสลัดที่อาทิตย์ที่แล้วที่เอามา เอาใส่ในถุงดำ ว่า
ต่อไฟอ่ะ
ตอนนี้จะรอดไหม เห็นด้านหลังไหมครับด้านหลังเรา เป็นแถวเลยแล้วก็มี เห็นพี่เขาขุดบ่อด้วย ตัวนั้น แล้วก็ผมก็จะพาทุกคนไปดู ที่เขาเพาะ ผักสลัดไว้ว่าแมลงมันเกาะอย่างที่ไหมหรือว่าไล่แมลงภายในตัวไหมอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรา ผมจะพาไปดูครับผมไป ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่า แมลงไม่ค่อย กินครับผม
ตายหมดแล้วเว้ย
แล้วก็ผมจะพาจะพาไปดูเห็นพี่เขาปลูกเสาทำร้านกาแฟไว้ด้วย ที่นั่น เดี๋ยวเราจะตามพี่เขาไปถามกันว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับผม
ไม่ต้องมาถามเพื่อนเลย
ไปกัน โอเคทุกคนนี่เดินถึงแล้ว อันนี้คือบ่ออะไรพี่
นี่บ่อเลี้ยงปลาครับ
ปะครับต้นต้นเทอันนี้ไหมพี่
เทสิมันยังไม่เสร็จแล้วเนี่ย
แล้ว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 ก็ต้นนั้นนะพี่
ตรงนู้นนะ
ไม่ใช่ร้านกาแฟเหรอพี่
ร้านกาแฟนี่แหละ
อ๋อไหนเมื่อกี้ว่าไม่ใช่ร้านกาแฟขี้โมขี้โมผมละ
ร้านกาแฟ
โอเคผมจะถามแล้วที่ครั้งที่แล้วใช้ไปของ ของจริงใช่ไหมพี่มันเลยไม่เกาะใช่ไหม
ตรงไหน
ไล่ถามแล้ว ที่เราเพาะผักสลัดกัน อี พี ที่แล้ว ไม่เกาะของแท้ใช่ไหม
ไม่เกาะไม่เกาะใช้ได้ใช้ได้
ใช้ใช้ได้แล้วก็วันนี้ผม วันนี้ผมก็จะเอาปุ๋ยผมมาขายให้พี่เขาด้วยผมรอเงินเอ้นะ พี่เขารอละ <laughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายก้อนหลังให้ดู
เอาอะไรยังไม่ได้ขายเลยเนี่ย
ไม่แห้ง คือกล้วยกล้วยที่ปลูกคือเอาต้นใหญ่มาหรือว่าต้นเล็กครับผม
ต้นเล็กต้นเล็ก
แล้วทำไมดูเหมือนว่ามันใหญ่เร็วมากกี่เดือนแล้วครับ
นี่เหรอเดือนกว่า
ครับผม เดือนกว่า
เอ้ยสองเดือนละ
สองเดือนแล้วแต่เราเราเราใช้ น้ำน้ำตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่รดน้ำ
แล้วแล้วแล้วผมเห็นตัวนั้นด้วยมันขาเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วทุกคน ดู อันนี้น่าจะปลูกใหม่แล้วป่ะ
อันนี้ปลูกใหม่
ทีนี้
อันนี้ปลูกนานนั่นน่ะสองเดือนสามเดือนนั่นน่ะ
ผมก็งงต้นนี้อาจจะเตี้ยทุกคน เตี้ยแล้วก็ออกลูกใหญ่ ผมกะว่าอย่างนั้นนะ แล้วผมผมจะเอามูล มาลองด้วยไม่ใช่ที่นี่นะที่บ้านหรือว่าที่นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดู อี พี ไหนไม่รู้ทุกคน ว่าโม้ไม่โม้ก็ต้องดูกันทุกคน <laughs> ปีหน้าถ้าไม่โม้ก็ขายดีทุกคนตอนนี้เขาผมก็ <laughs> โฆษณาไว้เยอะแถวบ้านก็ถ้าใช้กับกล้วยได้ทุกคนก็จะเหมาหมดเลยแถวบ้าน เดี๋ยวตอนนี้ก็ เขาก็เริ่ม ทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคนทำความสะอาดทำร้านกาแฟทำร้านกับข้าวเอาร้านกับข้าวกับร้านกาแฟ แล้วก็น่าจะอยู่ด้วยกัน <laughs> ผมเริ่มงงแล้วแล้วก็มีต้นพริกอะไรหลายๆอย่างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสักพักผมก็จะถ่ายก็ล้างให้ดูอีกเป็นระยะระยะครับผมทุกคน พูดถึงพี่เขาก็ทำเร็วเหมือนกัน
ตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวทุกคน ผมก็มาเที่ยวสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งอาทิตย์ครั้งหนึ่งแล้วก็มาถ่าย อี พี ให้ทุกคนดูว่าการเจริญเติบโตของพืชมันแต่ละระยะมันจะเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยครับเพราะเขาใช้ น้ำ มูลไส้เดือนตลอดครับเพราะเป็นแบรนด์ของเขาอยู่แล้วผมก็เอามาให้เขา เอามาให้เขาซื้อ ผมจะได้มีเงินใช้ทุกคน <laughs> ดู อย่างเดี๋ยวเราไปดูนั้นดีกว่าเอาน้ำที่ผมเอามาที่ดอยเพราะผมไม่ได้ถ่ายที่ดอยเมื่อเช้าผมตื่นมาเช้าเช้า ก็เลยเดี๋ยวไปดูกันว่าผมเอามายี่สิบขวดให้พี่เขาเดี๋ยวไปแกะดูกัน ดอย
ทำให้เยอะๆเลยตอนนี้พี่ยังไม่ได้ประกาศขายไงเนี่ย
ตตอนนี้ผมก็ทำ กะว่าเดือนหนึ่งผมจะทำหกสิบขวด แต่ส่งให้พี่ห้าสิบขวดอีกสิบขวดผมก็ให้ลูกค้าลองเรื่อยๆ ครับผม ทำไมที่นี่ห้องห้องห้องก่อนมีแต่ของพี่
โอ้โห จะต้องวางมุมดีๆแล้ว
อันนี้ผมไม่ได้ล้างครับขวดมันเปื้อนเฉยๆครับเพราะกระสอบมันใส่ดินด้วยผมแล้วก็อันนี้คือลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ทำความสะอาดเดี๋ยวเราก็จะดู อี พี ผมไปเรื่อยๆครับผม
โอเคนะครับส่งมอบแล้วเนาะ เยี่ยมครับเยี่ยม ปุ๋ยของดี
เพราะเพราะเราใช้แล้วไม่เห็นใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดู
นี่ครับ ไหนถ่ายให้พี่หน่อยเถอะ
ว่ามันไม่เกาะครับผม
เราสุดเนี่ยเกษตรของจริงนี่ต้องเนี้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปด้วยเหรอครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ้าว
ถ่ายถ่ายรูปโฆษณา ใช่ไหมครับตอนนี้ถ่ายวิดีโอวิดีโอโอเคงั้นเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึงเดี๋ยวค่อย พาไปดูอีกนิดๆครับผมแต่
มาเดี๋ยว ตอนนี้กำลังหล่อแล้วเนี่ย
ถ้าถ้าไปข้างหน้านี่มีอะไรบ้างครับ
อะไร
ข้างหน้านี้มีทำอะไรบ้างครับผม
อ๋อตอนนี้เดี๋ยวมาดูมาดูแต่ตอนนี้พูดไม่ได้
เดี๋ยวโมโมให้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 พวกเราฟังก่อนครับ ว่าจะทำอะไรบ้างโมก่อน
ป้ายมันจะอยู่ตรงมุมนู้นนี่
โอเคโมไว้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะมาถ่าย อี พี พีเรื่อย
นี่ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟใช่ไหม
ๆโอเคบอกบังครับ
ป้ายก็จะอยู่ตรงนี้เป็นน้ำตกอันนี้จะทำน้ำตก
น้ำตก อ๋อ
อ่าน้ำน้ำตกแล้วก็เนี่ยป้ายจะอยู่โซนตรงนี้
เอาไหนบอกว่าตัวโน้นตัวนี้ผมงงเลย
ป้ายจะอยู่ตรงนี้
อ๋ออันนี้คือที่นั่งถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ตรงนี้ก็จะมีรูปเห็ด
อ๋อ
ตอนนี้มันจินตนาการไปเรื่อยๆไงมันพูดยังไม่ได้แบบมันเยอะ เราหาแบบลงตัว ตรงนี้จะมีเห็ดตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ชื่อฟาร์มนี่แหละตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตก มุมนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟ
โอเค
หน้านี้ก็จะมีโต๊ะนั่งเล่น
อ๋อตัว
สามโต๊ะ
แล้วแล้วที่กะไว้คือ ประมาณเดือนไหนถึงจะเห็นคร่าวๆครับ
เรือนไหนนี่เรือนไหนนี่เอาเวลาว่าตอนนี้ไม่ว่างไม่ว่างทำหลายอย่าง
อ๋อแล้วอ๋อวันนั้นผมเห็น ช่องของพี่ด้วยชื่ออะไรเอ่ยช่องพี่
อ๋อช่องเหรอ น้ำทิพย์ออร์แกนิกฟาร์มก็เหมือนในนั้นแหละ
ช่อง YouTube นะพี่
ใช่ใช่
แล้วแล้วอะไรนะพี่จะทำทำแนวไหนหรือว่าจะทำเป็นคร่าวๆหรือว่าอะไรไงครับผม
แนวนี้คือจะเป็น แนวเกษตรแต่จะรวมทุกอย่าง
คือจะถ่ายที่นี่หรือว่าที่ไหนครับ
จะถ่ายที่นี่แล้วก็ถ่ายหลายสถานที่อยู่เกี่ยว
โอเคผมเพราะว่าด้วยความรู้ใช่ไหมพี่
เรื่องความรู้
จะจะถ่ายแนวไหนไปคือการเพาะอะไรหลายๆอย่างอะพี่
หลายหลายอย่างเกี่ยวกับเห็ด
เห็ดเห็ดเออใช่ใช่ผมลืมถามเห็ดพี่จะเอากี่ชนิดครับเห็ด
เห็ดนี่หลายชนิดอยู่
ที่ตั้งไว้
น่าจะ
อ๋อผม
ทุกอย่างเห็ดทุกอย่าง
อ๋อที่ที่ผมได้ได้ยินว่าโซนโน้ก็คืออาจจะเป็นตึกหมดเลยใช่ไหมครับพี่ทำเพาะเห็ด
ใช่
ยาวประมาณเท่าไหร่ครับพี่กะกะไว้
ก็ยาวประมาณนี่แหละพื้นที่เอาพื้นที่นี่ว่าประมาณพื้นที่นี่ความยาวประมาณ สี่สิบตารางวาอาจะเอานี่แหละพื้นที่สี่สิบตารางวานี่แหละ
แล้วแล้วลองลองกะกะรายได้แค่ค่าเห็ดแล้วก็จำนวนก็เห็ดข้างในประมาณกี่ก้อนครับ
ถ้าว่าเราทำตามเป้าหมายก็ อ่าได้ได้ต่อเดือนก็ประมาณสองแสนกว่ากว่าเนาะ
มีเห็ดอะไรบ้างตรงนั้นพี่ถ้าถ้าถึงวันนั้น
ก็ ถึงวันนั้นก็มีทุกอย่างอะทุกเห็ด ประมาณยี่สิบชนิด
อ๋อเอาแล้วแล้วแล้วจำไหนคือจะจำไหนยังไงพี่ถ้าถึงวันนั้น
จะจำหน่ายเป็นแบรนด์ของเราแล้วก็จะจะเอา ขึ้นห้าง
อ๋อคือตอนนี้คือเขาจองไว้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ตอนนี้คือมีแนวทางอยู่แต่ถ้ามีจริงอ่ะเขาเอาครับ
แต่ก็ อ๋อผมได้ได้เขาวันนั้นบอกว่ามีของส่งออกด้วยไม่ใช่พี่
มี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 
ไปรูปไปรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่พี่ไม่มีให้ใช่ไหม
มี มีคนแปรรูป มีแปรรูปแต่เราตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นเนาะทำอะไรมากยังไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ งั้นงั้นงั้นเราเราต้องรอแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
ใช่มันก็ต้องดูตอนต่อไปนะ รอติดตามช่องนะครับช่องผมมีครับ
<laughs> ชอบผมมีเดี๋ยว
จะ อ่าช่องผมมี
ให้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 ผมมาแจมด้วยผมจะได้มีพีเยอะ
ช่องผมมีอ่าถ้า ถ้าสำเร็จไม่สำเร็จก็ไปดูตรงนั้น สำหรับผมนี่ไม่มีคำว่าไม่สำเร็จครับสำเร็จแน่นอนครับ
ๆโอเค
คอยดูติด
บุมแปลงมันดีจริงนะพี่พาผมไปดูหน่อย อันนี้คือย้ายพี่ เข้ากล้องด้วยพาผมไปดูแปลงหน่อย ครับผม
ไปดูแปลงอะไรนี่เหรอ นี่ถุงดำนี่ไง
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่บุมแปลงบุมแปลงบนดินพี่
มันดีเหรอ
ใช่อธิบายบนดินให้เขาด้วย เพราะเราเราปลูกบนดินด้วย ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้นะทุกคนผมก็ตอนแรกก็โม้ๆไว้แต่ก็เดาในหัวนะผมก็อาจจะเป็นอย่างนี้ผมก็เลยทานสุกได้แล้วก็ถ้าเอานี่ไปกินก็คือผมลงโฆษณาบนยิงโฆษณา Google เลยทุกคน ก็ ผมก็ต้องสร้างพุนดังใหญ่ต้องขอสปอนเซอร์ถ้าใครจะดีเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็ดีนะครับประมาณ สร้างตึกได้สักตึก <laughs> อยู่ในแปลงนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายเกาหลังให้ทุกคนดูเดี๋ยวรอต้องเรียกพี่เขาพี่ เดี๋ยวทุกคนผมต้องรอ เดี๋ยวผมไม่อยากถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะผมอยากให้เขาอธิบายให้ผมด้วยอ่ะผมก็เลยต้องรอเขาเขากำลังโฆษณาสินค้าของเขาอยู่ เพราะที่ผมผลิตเป็นแบรนด์ของเขาอยู่แล้ว เจ้าของฟาร์มนั่นหรอ <laughs> ไม่ใช่ใคร โอ้โห เดี๋ยว
อืมฮึ
โอเคพาผมไปอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันดีขนาดไหนที่ปลูกบนดินครับผม
อธิบายแล้วกันอันนี้ก่อน
ใช่
อ่ามาถ่ายให้พี่หน่อยดิ
ตอนตอนไทยแล้วทุกคน
ถ่ายถ่ายถ่ายนี่ก่อนเดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวจะได้ลง
ไทยอันไหน
ไม่
ไทยวิดีโอนี่เหรอ
ไม่ใช่ ถ่ายก่อนถ่ายนี่ก่อนไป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 ชมกันเลย
ต้องรอทุกคน ต้องเรียกเขามาเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังนะให้ให้เขาอธิบาย เพราะผมยังไม่เก่งเรื่องผักสลัดนี่เพราะครั้งที่เราเขาปลูกแต่ผมอร่อย
ตามเลย นี่ไงเราปลูกแบบธรรมชาตินะ
อันอันนี้ปลูกแบบไม่ไม่ได้สนใจเหรอพี่
อันนี้แบบไม่สนใจครับถ้าสนใจมันจะเป่งกว่านี้เห็นไหมเนี่ยรกมากเลยเนี่ย
นึกว่าทุกคนแต่ แต่แต่แต่พูดพูดถึงที่อันอาทิตย์เราก็ดีนะพี่
งานผมเยอะครับไม่ค่อยมีเวลา
เดี๋ยว ไม่ไม่พูดถึงดี
ถ้ามีเวลามันจะสะอาด สวย
ไม่พี่ลองลองดู ว่าอะไรมันไม่เกาะเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็รากมันก็ดูเหมือนว่าจะแข็งแรงด้วยแล้วก็
ก็ ใช่ใช่
โตด้วยอันนี้แหละที่ผมอยากรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกทีผมก็ต้องถ่ายมันตึ๊บ
เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คอสนะครับ นี่ครับคอสสวยๆนะปลอดสารจริงๆนี่แหละนี่
แล้วก็มีหญ้าด้วยใช่ไหม
อ่ามีหญ้าไม่ได้ดึง งานเยอะครับ
ทุกคนบอกงานเยอะ
ของดีเราใช้ปุ๋ยนี่นะครับนี่แบรนด์ แบรนด์ของผมเองนะครับ สนใจสอบถามติดต่อทาง YouTube ของผมได้นะครับน้ำทิพย์ออร์แกนิก
ยูทูบเขาเดี๋ยวผมก็ขึ้นให้แล้วก็เดี๋ยวเบอร์โทรไลน์ขอแบรนด์
น้ำทิพย์ออร์แกนิกฟาร์ม
อันนี้ผมก็ขึ้นให้ดูตรงนี้
ลิตรหนึ่งยี่สิบห้าบาทครับ
อ้าวขายยี่สิบห้าหรอผมขายสามสิบก่อน
อ่ายี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อยี่สิบห้า
คือช่วงโปรโมชั่น
อ๋อชอบผม
ให้ช่วงโปรโมชั่น ทดลองครับยี่สิบห้าก่อน เดี๋ยวใช้ดียังไงเดี๋ยวเราก็
เพราะ
ว่ากันใหม่เนาะ ใช้ดีแน่นอนครับผมใช้แล้ว
ใจดี
ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำ ทำให้ดูทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะปลูกปลูกรอบใหม่เดี๋ยวจะทำตั้งแต่หยอดเมล็ด แล้วก็ถึงการเพาะถึง ถึงตอนเก็บเกี่ยวนะครับผมจะทำวิดีโอให้ดูทุกวันเลย เดี๋ยวจะใช้ปุ๋ยนี้ โดยตรง โอเคนะครับรอติดตามครับช่องน้ำทิพย์ครับออร์แกนิกฟาร์ม
โอเคตอนนี้เขาฝากช่องแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวผมก็ประมาณนี้กันนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปทำ อี พี ไลฟ์ อี พี ให้ทุกคนดูแล้วผมจะขอวิดีโอเขามาลงในช่องผมด้วย <laughs> ผมจะขอดูทุกคนโอเคงั้นวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับทุกคนถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆทุกคนต้องเชียร์ผมแล้วก็หาสปอนเซอร์ให้ผมแล้วก็โฆษณาให้ผมด้วย โอเคไหมแล้วก็ผมก็จะแจกทุกคนด้วยนะถ้าทุกคนกดแชร์ให้ผมเนี้ยผมมีแล้วผมก็จะแจกให้ทุกคนลองด้วย โอเคนะครับผม
โอเคครับ
ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับช่องบนดอยสร้างฝันครับผม
โอเค
ติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับผม